4 เทคนิคของการที่จะพานักกีฬาไปสู่เป้าหมายบนเส้นทางอาชีพของนักกีฬานะคะ ซึ่งหลายๆ คนสามารถที่จะหยิบยกแล้วก็เอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง ให้มองรอบด้านว่าอะไรที่ เราควรจะพัฒนาอะไรที่เราควรจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ มีเขาเรียกว่าเทคนิค 4T T ตัวแรกคือคำว่า Teamwork เวลาเราจะเลือกเล่นกีฬาประเภทใดก็ตามเนี่ยเราจำไว้ว่าเราไม่ได้เล่นคนเดียว เรามีใครบ้างอยู่ในทีม เรามีพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ในทีมเราไหม เราได้เล่นและพัฒนาตัวเองกับโค้ชกับผู้ฝึกสอนกับนักจิตวิทยาใช่ไหมคะกับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือสปอนเซอร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่จริงทุกคนน่ะคือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเขาเรียกว่าเขามาเป็นทีมเรา ทีมเราคือมา support มาช่วยสนับสนุน ซึ่งอาจจะรวมหมายรวมถึงองค์กรภาครัฐภาคเอกชนที่เขามา support เราด้วยแน่ค่ะแหละว่าเขาสนับสนุนให้เราสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายได้เร็วนั่นคือทีมของเรา นักกีฬาทุกคนลองพิจารณาสำรวจว่าใครคือหนึ่งในนั้นที่เป็นทีมของเรา และเราต้องให้ความสำคัญเขา อันที่สองเมื่อเรามีทีมเวิร์กที่ดีแล้ว คนที่เป็นนักกีฬาคุณจะต้องมีคำว่า training ตัว T ที่2นักกีฬาเนี่ยสิ่งสำคัญคือเขาต้องฝึกทั้งร่างกายและจิตใจ ให้มีความเข้มแข็งและมีความแข็งแกร่งที่สามารถที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ของการแข่งขัน ที่จะสามารถรับทุกสถานการณ์ที่ตัวเองจะต้องใช้ร่างกายในการฝึกซ้อม ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นเรื่องของร่างกายจิตใจทั้ง soft skill ทั้ง hard skill เนี่ยนักกีฬาจะต้องจัดการและ train มันเพื่ออะไร เพื่อที่จะสามารถเพิ่มศักยภาพความสามารถในการที่จะฝึกในเรื่องของ performance ของตัวเอง เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพและความสามารถในการที่จะฝึกร่างกายและจิตใจ ให้มีความแข็งแกร่ง สามารถที่จะอยู่ในทุกสถานการณ์ทุกสภาพแวดล้อมได้ดี นี่คือความเจ๋งของคำว่า training คุณต้อง training ให้ได้ เมื่อเรามี teamwork ที่ดี มี training ที่ดี เรื่องสำคัญที่เป็น ความท้าทายของนักกีฬาคือเรื่องของ time time นี่คือเวลา ใครที่บอกว่าไม่มีเวลาทุกคนมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง แต่สิ่งสำคัญที่ความเจ๋งของคนที่มีเวลา 24 ชั่วโมงนั้น คุณจะจัดการหรือบริหารจัดการเวลานั้นได้อย่างไร ยิ่งสำคัญคุณใช้ร่างกายเยอะ คุณใช้ในเรื่องของสมาธิเรื่องของ mindset เยอะ คุณต้องดูว่าคุณจะบริหารเวลาในการที่จะฝึกซ้อมอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ โอเคไหมคุณจะบริหารเวลาอย่างไรที่จะทำให้เกิดการฝึกซ้อมในเรื่องของจิตใจ หรือบริหารจิตใจร่างกายของบริหารเวลายังไงในการที่จะทำให้ performance ของตัวเองดี หรือบริหารเวลาในการนอนหรือพักผ่อนยังไง นี่คือเรื่องสำคัญที่นักกีฬาจะต้องจัดการเรื่องเวลา อะไรสำคัญเร่งด่วนทำอะไรสำคัญไม่เร่งด่วน คุณก็จัดลำดับความสำคัญให้ดี อันสุดท้ายเมื่อเรามีทีมเวิร์กที่ดี เรารู้แล้วว่าใครเป็นทีมเรา อันที่สองเราพยายามพัฒนายกระดับศักยภาพของตัวเอง ถูกต้องไหมคะ ทั้งกายและใจ อันที่ 3 คือเรามองในเรื่องของการที่ <coughs> เรามีบริหารจัดการเวลาได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว สิ่งสำคัญคือคำว่า T ตัวสุดท้ายคือ together คือเราจะสำเร็จไปด้วยกันทั้งทีมเวิร์กเราเริ่มจากทีมเราก็สำเร็จด้วยกับทีมเช่นกัน นี่คือสิ่งสำคัญว่า วันนี้ถ้านักกีฬาหยิบยกความสำคัญของ 4T ไปใช้และเราอัปเกรดตัวเอง upskill ตัวเอง ยกระดับตัวเอง เชื่อว่าคุณจะเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางอาชีพอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ถ้าใช่ให้กดแชร์ และฝากติดตามที่ YouTube Channel drvow Sport Expert ขอบคุณมากค่ะ